สวัสดีค่ะ สรรพคุณทางยาของมะแว้ง เรามารู้จักมะแว้งกันนะคะ มะแว้งมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นมากมายนะคะ อย่างเช่น มะแขว้งขม มะแขว้งดำ หรือหมากแข้งเป็นต้นนะคะ มะแว้งมีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชียใต้นะคะ อย่างเช่น อินเดีย บังคลาเทศ เนปาล ไทย ลาว พม่า และกัมพูชาค่ะ เรามารู้จักประโยชน์และสรรพคุณของมะแว้งกันเลยนะคะ มะแว้งเป็นยาเย็น ช่วยแก้ไข้ ขับเสมหะได้ แก้ปวดฟัน แก้ไซนัส เป็นยาขับลม แก้โรคบิด แก้ปวดหัว แก้ปวดบวมอักเสบ รักษาต่อมทอนซิลอักเสบ หรือต่อมน้ำเหลืองอักเสบได้นะคะ ช่วยอาการแก้ปวดกระเพาะได้ หรืออาการฟกช้ำดำเขียว ใช้เป็นยาธาตุบำรุงร่างกาย บำรุงน้ำดี ช่วยในการเจริญอาหาร แก้อาการเบาหวาน ละลายก้อนนิ่วได้ แก้ไข้สารพัดพิษได้ด้วยนะคะ เป็นยากินแก้ผิดสำแดง ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ แก้อาการไข้ รักษามะเร็ง และยังช่วยรักษาโรควัณโรคได้ด้วยนะคะ และยังมีส่วนช่วยรักษาโรคอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วย ช่วยในการขับพยาธิ แก้โลหิตออกจากทางทวารหนัก เรามารู้จักคุณค่าทางโภชนาการของมะแว้งกันนะคะ มะแว้ง หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับพลังงาน ห้าสิบเก้า กิโลแคลอรี่ ประกอบไปด้วยเส้นใย ฟอสฟอรัส แคลเซียม ธาตุเหล็ก วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง และ สอง ไนอาซิน วิตามินซี ในการรักษาอาการขับเสมหะนะคะ จะทำได้โดยนำผลของมะแว้งนี่นะคะ สิบถึงยี่สิบ ผล เคี้ยวแล้วก็กลืน รับประทานให้บ่อยนะคะ จะ จะทำให้อาการดีขึ้น สำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ก็ใช้ สิบถึงยี่สิบ ผลนะคะ ในการรับประทาน ขอบคุณข้อมูลจาก ดิสไทย ดอท คอม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ